วิธีชงกาแฟสดด้วยเหยือกกรองชาแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ทำยังไง มาดูกันเลย สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการชงกาแฟสดไว้ทานเองที่บ้านและสายแคมปิ้งด้วยนะครับ ส่วนผสมของเรามีดังนี้เลย เมล็ดกาแฟอาราบิก้าคั่วเข้ม ยี่สิบ กรัม ชั่งแบบนี้เลย นมข้นหวานตาคาร์เนชั่น สี่สิบ มิลลิลิตร นมข้นจืดตาคาร์เนชั่น ยี่สิบ มิลลิลิตร มาเริ่มทำกันเลยนะครับ บดเมล็ดกาแฟอาราบิก้าของเราด้วยเครื่องบดเมล็ดกาแฟด้วยเบอร์หยาบ เมื่อเราได้ผงกาแฟแล้วก็ใส่ลงไปในเหยือกกรองชา แล้วเติมด้วยน้ำร้อน สองร้อย มิลลิลิตร ตั้งเวลาอบกาแฟไว้ สี่ นาที ระหว่างนี้เราจะคน หนึ่ง นาที แล้วอบต่ออีก สาม นาที เพื่อดึงเอารสชาติความเข้มของกาแฟออกมาให้ได้ตามชอบใจของเรา เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบทานกาแฟเข้ม ไม่คนก็ได้นะครับ เมื่อเราอบจนครบเวลาแล้วก็กดปุ่มสกัดเอาน้ำกาแฟของเราออกมาได้เลย เราจะใช้น้ำกาแฟของเราอยู่ที่ ห้า ออนซ์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เมื่อเราได้น้ำกาแฟแล้วก็เติมนมข้นหวานและนมข้นจืดของเราลงไปได้เลย คนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากัน แล้วเทใส่ในน้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แค่นี้ก็ได้กาแฟสดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ไว้กินง่ายๆที่บ้านกันแล้วนะครับ ใครสนใจเรียนสูตรชงน้ำต่างๆ ไว้ไปประกอบอาชีพ สามารถไปดูได้ในไลฟ์สดตอนเช้า เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป บันทึกไว้ดูทีหลังให้ด้วยนะครับ